อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Love Strong
เลิฟจะรองครับผม
เอเราเลิกกันเถอะ
ใช่ดิพอน้องเขาเดินก้าวเข้ามาในบ้านปุ๊บทุกอย่างหมดความหมาย
ฮะ ก็น้องเขาแบบว่าเด็กหล่อ
ยี่สิบปีของเรา
ยี่สิบ ปีของเราด้วยนะอ่ะขอต้อนรับดีกว่านะคะ ขอต้อนรับน้องมิว ศุภศิษฏ์สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผัม
ะ
บ
งานแน่นเลยตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม
ตอนนี้ก็ที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งปล่อยซิงเกิลมาครับผมชื่อธานอสเพลงนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
ธานอส
แต่งโดยพี่ว่านธนกฤตครับ
โอ้
โอ
นิด้นึงได้ไหมคะ
นิดนึงเหรอครับ แค่เธอดีดนิ้วฉันจะหายไป
เอ
เอ๊ะเอ๊ะ
อ
เสียงเลิศมากเลยอ่ะเออ
ขอบคุณครับผม
เออ
นอกจากบอกว่ามีผลงานเพลงแล้วมีผลงานอะไรอีกไหมคะตอนนี้
ก็ตอนนี้กำลังทำทำซีรีส์อยู่ครับผมก็ชื่อว่า
ค่ะ
Aquarium Man
อ่าอันนี้หนูทำเองเลยไหม
อ๋อ
ทำเองเลยเป็นผู้จัดเองด้วยครับ
โอ
อ๋อ
้ แล้วจะเริ่มได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
ก็จะได้ดูภายในปีนี้ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง
ค่ะ
cast แล้วก็กำลังทำบทให้เสร็จอยู่ครับผม
อ่า อ๋ออยู่ช่องไหนอะไรยังไงบอกได้ไหม
อืม
อันนี้ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวรอรอรอติดตามครับผม
อ๋ออันนี้คือ กำลังจะเป็นโปรเจ
กำลังจะ
ใช่ใช่
กต์ละอ่า
ใช่ครับผม
คือมีแน่ๆแหละมีแน่ๆแหละปีนี้ได้ดูกัน
ก็รอติดตาม แต่วันนี้เราทำเมนูง่ายพี่เอใช่ไหมเป็นอะไรคะ
ครับครับผมเป็นเมนูที่คุณอ๋อมอ่าพี่อ๋อมก็ทำกินที่บ้านตอนเช้าๆเป็นเมนูเหมือน
อืม
breakfast ของของบ้านเราง่ายๆแล้วกันนะอ่าครับ
อืมครับ
อืม
ผม breakfast love แล้วกัน
ซึ่งน้องแบบว่าทำอาหารแบบ professional เลย
จริงเหรอครับ
professional จริงๆครับผม จุดเตาแก๊สในรายการไหนไม่เคยติด
<laughs> ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเตาแก๊สมันไม่ได้ยากมากนะลูก
<laughs> อ่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมจุดไม่ติดสักแก๊สนะครับผม
<laughs>
<laughs>
ก็หมุนไปก็ไม่ติดสักที
อ่ะถ้าเป็นเตาถ่านเรายังเข้าใจได้บอกเตาแก๊สไม่ติดเนี่ย
เออแต่ เออ มันแค่บิดนะ
ครับ
<laughs> ไม่แต่เตาแก๊สบางรุ่นมันอาจจะเป็นแบบต้องกดต้องอะไรยังไงอย่างนี้ไง
<laughs> อ่ะ ต้องกดอ๋อ
อ๋อครับ
เอออันนี้ช่วยน้องช่วยน้อง
อ่า ขอย้อนนิดนึงแล้วน้องไปเจอกับว่านธนกิจได้ไงครับไปร่วม
ค่ะ
อ๋อพี่ว่าน
งานกันได้ไง
อืม
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือคือผมเพิ่งมาเป็นนักร้องประมาณกี่เดือนประมาณสิงหาปีที่แล้วครับผม
อ่
ครับผม
เพิ่งปล่อยซิงเกิลแรกไป
า ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็เหมือนมีงาน showcase ของตัวเอง
เออ
ผมก็เลยเลยรู้สึกว่าอยากอยากจะชวนพี่ๆศิลปินที่เราชอบอะมา
ค่ะ
มาร้องเพลงในงานเราเลยครับก็เลยเชิญพี่ว่านเขามา
อ๋อ อ๋อ แล้วก็เลยประจวบเหมาะพอดีเลยเนอะ
ก็ได้
ใช่แล้วตอนอยู่บนเวทีก็แซวเขาเล่นๆว่าให้
ใช่
เออ
พี่เขามาช่วยแต่งเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เออออเล่นๆเหมือนกันแหละ
อืม เออ
อ๋อ
แต่หลังจากนั้นก็ตามเขารัวๆเลย <laughs> แบบพี่พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะจนปล่อยเพลงออกมาครับผม
<laughs> อ๋อไม่เพราะ
คือพูดเล่นๆ แต่มันมีคลิปไงมันอัดคลิปไว้แล้วไง
แต่จริงไงแต่มันไม่ อัดคลิปไปแล้วไง
มีหลักฐานมีหลัก
เออ
อ่า
ฐาน
มีหลักฐานแล้วไง
มันถูกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อธานอสครับ
ธานอส
แปลว่าอะไรความหมายของเขาคะ
ธานอสมันเป็น
ธานอสเป็นตัวละคร
ตัวละคร
อ๋
ในในมา
เออ
อ
วิลเป็นตัวร้ายครับผมเหมือนประมาณ
เออ
อืม
ว่าเขามีถุงมือที่สามารถเสกอะไรก็ได้นะ คือ
อืม
อ๋อ
ความเข้าความหมายความหมายเพลงคือเหมือนเราไปเราเป็นธานอสเนี่ยแหละแล้วเราไปไปตามหาถุงมือมา
อ่า
แล้วหาอัญมณีที่สามารถทำให้ถุงมือมีมีมีพลังมาหมดแล้วเลยครับ
โอ
แล้วพอ้เราได้มาปุ๊บเราให้คนในคนที่เรารัก
อ๋
แต่ว่าพอเขา
อืม
อ
กลับใช้ถุงมือเนี้ยดีดให้เราหายไป
อ๋อ
เอาเอาเศร้าดิ
เป็นเพลงเศร้าเพลงเศร้า
เออ โอ
ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นน่ะ
้
อยากให้อยู่ด้วยกัน ตอน happy ending จบ
เนาะ
ไม่ต้องหายไปไหน
แต่แค่ฟังแค่ที่น้องเล่าต้องไปฟังกันเต็มๆผมว่าเนื้อหาซึ้งกินใจแน่นอน
อืม เออ
ใช่ครับ
ใช่
อ่
ผม
แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทำแล้วก็คุยไปด้วยทำไปด้วยแล้วกันเนอะให้น้องให้น้องช่วยช่วยนี่มันไม่ยาก
าอ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ครับผม อ่ะหั่นขนมปังเป็นสี่เหลี่ยม
เออ
โอเคครับ
อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก
ให้ให้ผมลองเปิดเตาแก๊สไหมครับ
หั่นเป็นสี่เหลี่ยม <laughs> จริงๆแล้วคือน้องเนี่ยเข้าวงการเริ่มแรกเลยมาได้ไงอะคะลูก
<laughs>
ก็ โหก็เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเลยครับของผมจะเป็นแบบใช่ไปเดินสยามไปเรียนพิเศษ
แมวมองอะไรอย่างเงี้ยหรอ อ๋อ
แล้วเขาก็แบบก็มีมีพี่คนหนึ่งเป็นโมเดลลิ่ง
อืม
อ่า
เขาก็
มาชวน
ดูดูน่ากลัวนิดนึงตอนนั้นครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เดินมาบอกเฮ้ยน้องแบบหน้าหน้าตาโอเคมากเลยนะลองมา cast โฆษณาไหม
อ๋อ
อ่ะเนี่ยสัญญาพี่เซ็นเลย
ฮะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เราก็ไม่กล้าดิ
ใช่ผมก็ตกใจเลยเฮ้ยให้พี่อะไรคืออะไรไงครับแบบผมขอคุยกับแม่ก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยสรุปก็ไม่ได้เซ็นแต่ว่าเหมือนก็ก็ไป
เออ เออ เออเออ อ๋อไม่เซ็น
cast โฆษณากับเขาอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ไม่ได้เซ็นนะ
อ๋อแต่ไม่เซ็นไม่เซ็น
ไม่ได้เซ็นไม่ได้เซ็นตกใจตอนนั้นตกใจครับผม
เออ แล้วพอไป cast แล้วได้เลยไหมงานแรก
ประมาณสองสามงานได้ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้เล่น
อ้าว
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไป cast โฆษณาซิมมือถือของยี่ห้อหนึ่งครับ
เออ ค่ะ
แล้วปรากฏแล้วผมได้เล่นเป็นประมาณว่าเป็นเพื่อนพระเอกอะไรอย่างนี้แล้วก็พอวันถ่ายจริงๆอ่ะ
อ่า อืม
เหมือน พระเอกสูงเหมือนจะสูงกว่าน้อยกว่าพี่อ๋อมนิดนึงอะ
อ๋อแบบตัวเล็กตัวเล็กเออ
แล้วเหมือนเหมือนตัวเราใหญ่เกินไปเวลานั่งกับเขา
เออ
เขาเลยตัดผมออกเลย
เอ้า
อ้าว
ยังไม่ได้ถ่ายได้ค่า
เขาตัดเราออก
ใช่แต่ได้ค่าคิวนะแต่ไม่ได้ถ่าย
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นน่ะ
หลังจากนั้นก็ก็ได้โฆษณามามาเรื่อยๆครับผมก็มีได้เรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อก็คือหนูมาสายโฆษณานี่แหละ สายแคทโฆษณามาเรื่อยๆอ่า
ใช่แบบ โฆษณาถ่าย เอ็ม วี อะไรพวกนี้ครับแล้วพอหลังๆมาเราค่อยมาเล่นซีรีส์ครับ
ไอ้ตอนเล่นซีรีส์เนี่ยมาได้ยังไง
มีแฟนๆครับผมเขาแบบเขาแนะนำมาว่าเนี่ย
อืม อืม
ซีรีส์เรื่องนี้ดีมากเลยนะเขาเคยอ่านนิยายอะไรพวกนี้ครับให้ลองมา cast ดู
อืม อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยไป cast แล้วก็ได้
เออ ยากไหมตอนที่เขาให้เราไป cast อะเขาเอากี่คนคะตอนนั้น
โหตอนนั้นก็ตอนนั้นเขาเรียกไปประมาณร้อยกว่าคนครับผม
โอ้
ร้อยกว่า
ใช่แล้วก็ก็ได้เป็นพระเอกตอนนั้น
โอ้ แล้วก็เปี้ยงเลยจากเรื่องนั้น
ใช่ใช่ครับ
คิดไหมว่าเราจะแบบโอ้โหโด่งดังขนาดเนี้ย
ตอนนั้นก็คือถ้าถ้าถ้าเรื่องกระแสเนี่ยตอนนั้นผมแบบก็ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสมากครับเพราะผมรู้สึกว่า
อืม
เหมือนเราอยากตั้งใจแสดงเพราะว่า
อืม
มันในนิยายเรื่องนี้มีแฟนคลับเยอะมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเขาน่าจะคาดหวังนะ
อืม
เหมือนแบบเวลาเราอ่านนิยายแล้วจะมีภาพในหัวว่าคนนี้จะหน้าตาเป็นยังไงยังไงแล้วเรามาเราก็ไม่รู้ว่า
อืม อ๋อใช่ใช่เป็นอย่างนั้น เออ
เราคงไม่ใช่ภาพในหัวเขาหรอกตอนนั้นอะเลยเลยรู้สึกว่าเราอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการที่
อ๋อ
ที่แบบแสดงแล้วทำให้เขาเขาเรียกชื่อเราว่าเป็นตัวละครเนี่ย
อ่า โหแล้วเราก็ทำสำเร็จ
อืม
ใช่เขาก็
หนูไปเรียนการแสดงอะไรมาไหมอ่ะ
เออ
ก็คือก็ไปเรียนมาครับ
อ๋อ
ไปไปเรียนมาค่อนข้างหนักมากๆมี
โอ้
มีช่วงหนึ่งไปเรียนมาประมาณเกือบสองปีได้แบบเรียนทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โหเป็นคนมีวินัยมากเลยเนาะเออ
งั้นย้อนถามนิดนึงตอนเด็กๆอะน้องเป็นคนเรียนเก่งไหม
ก็พอพอโอเคอยู่ครับผม
อย่ามาพอโอเคมีคนบอกว่าเรียนเก่งมาก
เออ
ไม่เชื่อหรอก
<laughs>
เก่งมากใช่ไหมครับเพราะหน้าตา
อืมมีมีคนมีคนบอกเก่งมาก
คือหน้าตาน้องฉลาดมากไงหน้าตาเป็นคนเออหน้าตาเป็นคนแบบฉลาดอ่ะ
จริงเหรอครับผม
ระดับไหนที่หนึ่งตลอดเลยไหม
<laughs> ไม่ก็ก็พอโอเคอยู่ครับ
โอ้ย
เฮ้ ยไม่จริงอ่ะเขาบอกว่าเคยเป็นผู้ช่วยสอนแทนอาจารย์นะคะพี่เอถ้าเกิดสอนแทนอาจารย์คือก็ต้องเก่งมากเลย
เออ คือ คือ คือต้องมีความรู้ระดับใกล้เคียงอาจารย์นะนะ
อ่ะ
คือตอนตอนผมเรียนปอโทเคยเป็น ที เอ ของวิศวะครับผม
โอ
อ๋อ
้
ไปสอนสถิติอะไรเงี้ยเพราะว่าผมทำวิจัยเรื่องสถิติด้วย
จบวิศวะ
เออ
ใช่ตอนนี้เรียนเรียนเอกอยู่ครับเรียนวิศวะ
เรียนเอกด้วย
โอ้
โอ้คือตอนเนี้ยน้องโปรไฟล์น้องแน่นมากเลยอะ
โอ้ เออ
<laughs> ขอบคุณครับผม
แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรว่าง
<laughs> ไม่ชอบอยู่นิ่ง
อ๋อใช่ใช่ครับผมเวลา
ๆเออ
เวลาได้ได้พักก็ชอบคิดงานอยู่เลย
อืม
อย่างอย่างตอนปีใหม่แบบเหมือนได้มีเวลาพักอะไรก็แต่งเพลง
อ๋อ เออ
ตอนปีใหม่ก็แต่งเพลงเองเดี๋ยว
อืม
เออ
เพลงหน้าที่จะปล่อยก็เป็นเพลงที่แต่งเองเหมือนกัน
อ๋อในค่ายของหนูอะตอนนี้มีแบบว่าน้องๆที่เข้ามาเป็นแบบศิลปินหน้าใหม่เยอะแค่ไหนคะ
โหตอนนี้ก็ต้องบอกว่าจริงจังแค่ตอนนี้ตัวผมเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้กำลัง
เออ กำลังหา
ก็ ก็หาหาหาอยู่เรื่อยๆครับผมว่าเอ๊ะใครใครจะมา
อืม
มาแบบมาอยู่ในค่ายดีเพราะว่า
อืม
โหถึงเวลาจริงๆพอต้องมาเป็นศิลปินหนักมากๆเลยนะ
โอ้ ใช่ไหม
แล้วแบบเด็กๆต้องมีความอดทนมากๆเลยครับ
โอ้ แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าน้องๆเขาฟังอยู่สมมติว่าอยากจะเข้ามาเป็นศิลปินค่ายของน้องอย่างเงี้ยต้อง
เออ
ต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ต้องต้องอ่าส่งโปรไฟล์ส่งอะไรยังไงมาบ้าง
เออ
หุยถ้าถ้าถ้าน้องๆสนใจดูอยู่นะตอนนี้ก็ส่งโปรไฟล์มามาที่ตัวสตูดิโอได้เลยครับผมก็จะ
โอ้ อ๋ออ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ
อ๋อ
ใช่ครับผมนี่ก็จะเป็น
เออ
Mewsuppasit สตูดิโอครับผมก็ส่งส่งมาให้ได้เลยส่งโปรไฟล์มาหรือว่าถ้ามีผลงานอะไรหรือว่ามีคลิปอะไรอยากโชว์ก็ส่งมาได้เลย
ครับ ค่ะ โอ
แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ
้ เอะ
อ๋อ มิวเข้าไปดูคัดเลือกด้วยตัวเองป่ะครับ
โอ้ยดูด้วยตัวเองตลอดเลย
อ๋
โอ
ครับ
้
อ อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเราอ่าทำงานกันต่อทำกับข้าวกันต่อ
ทำงานอะไรคะทำงานอะไรคะ
ทำกับข้าวกันต่อ <laughs> เดี๋ยวทำกับข้าวกันต่อเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งให้น้องพักแป๊บหนึ่งดื่ม
ได้
ครับ
น้ำก่อน
โอเคค่ะ
ครับผมสักครู่เดี๋ยวครับ
อ่าพักสักครู่ค่ะ